กิจกรรมสำคัญที่คนที่ไปเยี่ยมชมโรงเรียนเนี่ย จะได้พบเห็นเนี่ยจะมี 4 กิจกรรมหลักๆ กิจกรรมแรกก็คือ ที่อาจารย์ซาโตะทำเลยนะ เหมือนประเทศไทยเลย เป็นไงคะ เข้าโรงเรียนเราต้องไปไหว้เจ้าที่ก่อนถูกไหมนะคะ <laughs> คือเราก็ respect อะไปที่ไหนเราต้องไปไหว้ครูก่อน กิจกรรมที่2ก็เรียกว่าเป็นการเยี่ยมโรงเรียนไง เดินดูโรงเรียน นะคะ
ค่ะ
ท่านผอ.ก็จะนำอาจารย์ซาโตะแล้วก็นำพวกเรา ซึ่งอันนี้ป้าแหววชอบมากเลย ถ้าไปดูเองเราอาจจะไม่โฟกัสเนาะ แต่เนี้ยไอ้กล้องพาไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อืม
เราก็จะเห็นอะไรบ้างตั้งแต่ออกมาจากห้องผอ.ซึ่งเป็นห้องธรรมดาธรรมดาเนาะนี่เนาะที่เขานั่งคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ออกมาที่
สองคนนั่งคุยกัน
ปรากฏว่าการจัดพื้นที่ในโรงเรียนของเขาเนี่ยมันเป็น learning space จริงๆ ใช่ไหมนี้นะคะ
ค่ะ
มันมีทั้งแบบคือฝาผนังเนี่ยมันเป็นที่ที่ต้องเรียกว่า อวดดีของเด็กเนี่ยอวดผลงานของเด็กอ่ะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นถึงความสะอาดสะอ้านเนาะ นะคะของความสะอาดสะอ้านของพื้นที่ แล้วก็เราจะเห็นความเป็นระเบียบ ของการจัดที่เก็บของของเด็กที่วางเท้าเนาะและอันหนึ่งที่ป้าแหววอยู่ในใจอะเนาะที่รู้มานานแล้วก็เป็นที่ประหลาดใจแล้วก็อะไรนะร่วมภูมิใจกับเขามานานก็คือว่าโรงเรียนญี่ปุ่นนะไม่มีภารโรง
อืม อืมอืม
คุณครูและนักเรียนต้องช่วยกันทำความสะอาด เด็กบางคนนะจิตใจยังไม่พร้อมเข้าเรียน
ค่ะ
คือยังยิ้มไม่ได้อะ
อืม
ยังสไมลี่ไม่ได้อะเขาจะให้เด็กมาอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
มันถึงต้องมีโซฟานิ่มๆ มีตุ๊กตานิ่มๆ เพื่อให้เด็กเนี่ยพักและฟื้นใจขึ้นมาก่อนนะ มันเป็นการปลุก ความจริงความดีความงามของตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อน ด้วยบรรยากาศตรงนี้นะคะแล้วเมื่อเด็กเนี่ยเขามี
ค่ะ
smiley face คุณครูเห็นแล้วว่าพร้อมเข้าเรียนเขาถึงจะนำเด็กคนนี้เข้าสู่ welcome classroom
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน @educathai หรือสแกนที่ QR Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live